อยากเห็นรัฐบาลของประชาชน หนุ่ย อำพล เดือดจัด แนะก้าวไกลเพื่อไทยเห็นใจประชาชน อยากเห็นรัฐบาลของประชาชน หนุ่ย อำพล วอนก้าวไกลเพื่อไทยกลับมาจับมือกัน หนุ่ย อำพล ลำพูน นักร้องนำวงไมโครและนักแสดงชื่อดัง โพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพโลโก้ของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย พร้อมเขียนข้อความว่า กลับมาจับมือกันเถอะครับ อยากเห็นรัฐบาลของประชาชน กรุณาแสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพ คอมเมนต์ hate speech ลบนะจ๊ะ หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ไป มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เช่น จริงค่ะ แต่คงจะยากมากค่ะ ตอนเลือกตั้งผมหวังแบบนี้ละครับ แต่ตอนนี้เห็นแล้วรู้สึกผิดหวัง แต่ก็หวังเล็กๆว่า เพื่อไทยจะกลับใจมายืนอยู่บนหลักการที่ถูกต้องครับ หวังว่าจะมีวันนี้ ขอให้กลับมาจับมือกันนะ